มาแล้วครับผม ตัวแรก ของค่ำคืนนี้ครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม ปลาแกครับ ปลาแกหรือปลาสายยู อุ้ยใส่โลครับผม จับนี่แหละ สุภจ้า ครับมาหมัก เต็มคำครับผม ใส่โลมาแล้วครับใส่อยู่ แต้มแรกแหกมันครับผม สุภจ้า